ต้องพาไปตรวจสอบกันด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สำคัญที่เราคาดหวังว่าจะเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนะคะ ถ้าเราย้อนไปดูค่ะสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยด้วยกันเองนะคะ ก็ถือว่าจำนวนเพิ่มมากขึ้นแม้ว่าบางส่วนอาจจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูค่ะสำหรับจังหวัดที่ไม่ไกลกรุงเทพมหานครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่อย่างเช่นเพชรบุรีรวมถึงประจวบคีรีขันธ์นะคะ หยุดยาวในช่วงเวลานี้ยอดจองโรงแรมการเข้าพักเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ภาพรวมตลอดครึ่งปีแรกนะคะ รวมถึงเป้าหมายครึ่งปีหลังเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกันนะคะกับทางคุณวสันต์กิติกุล ท่านเป็นนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันตก จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะ แล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วย วันนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวสันต์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณวสันต์คะสำหรับหยุดยาวในช่วงนี้นะคะ ที่หยุดต่อเนื่องกันหลายวันเนี่ย ภาพรวมของยอดจองที่พักในพื้นที่เข้ามามากน้อยขนาดไหนเป็นอย่างไรบ้างคะ
บังเอิญเพชรบุรีกับประจวบคีรีขันธ์อยู่ใกล้กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะชะอำและหัวหิน
ค่ะ
ชะอำเป็นจุดหมายปลายทางที่แขกที่จะมาเที่ยวเพชรบุรี ส่วนหัวหินเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเชื่อมไปทางประจวบคีรีขันธ์ ทีนี้ในช่วงหยุด หยุดยาวนี้นะครับ
ค่ะ
เรา ค่อนข้างจะหนักก็ตอนเมื่อวานนี้วันศุกร์กับวันเสาร์ครับ คือวันนี้ ก็อัตราเฉลี่ยเข้าพักก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ย ค่อยค่อยดีขึ้นหน่อยค่อยเบาบางลงหน่อย นะครับโดยภาพรวม ช่วงหยุดยาวเนี่ย ผมคิดว่าคงอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเพราะการหยุดยาวเนี่ย ส่วนมากเขาไปภูมิภาคอื่นๆที่ เช่นภาค ภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
น่าน่าจะ หยุดยาวคงใช้เวลาหยุดยาวไป ไปนานหน่อย
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะของเราใกล้กรุงเทพครับ
ค่ะ
ก็ส่วนมากได้จาก ทางกรุงเทพมาเที่ยวนะครับ
ค่ะ คุณวสันต์คะที่บอกว่าภาพรวมการท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเทียบจากจำนวนที่ทางจังหวัดสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากที่สุดในช่วงเทศกาลอย่างสงกรานต์หรือปีใหม่แบบนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่หรอกครับมัน ช่วงหยุดยาวเนี่ย นักท่องเที่ยวมักจะไปที่ไกลๆนะครับ บางบางรายก็เดินทางไปต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
หยุดหยุดสี่ห้าวันเนี่ยเขาใช้เวลาเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับเพชรบุรีกับประจวบชะอำหัวหิน เอ่อมักจะมาสองสามวันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ แต่ แต่อย่างน้อยๆ ช่วงเวลานี้ค่ะ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมหรือว่าร้านอาหารที่เกี่ยวเนื่องกับภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่ก็ถือว่ากระเตื้องตัว เอ่อ กระเตื้องดีขึ้นมากกว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ดีมากครับช่วงนี้ช่วงเวลาหยุดลองวีคเอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการกระตุ้นมากเลย ร้านอาหาร ร้านค้าของที่ระลึกรวมทั้งสถานที่พัก คือเพชรบุรีกับประจวบเนี่ย สถานที่พักมีมีมากนะครับเพราะว่าเป็นเราชูประเด็นหาดทรายชายทะเลใกล้กรุงเทพ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ก็กลุ่มครอบครัวครับมักจะมากันเยอะครับ
ค่ะ
อืมแล้วตั้งแต่ค่ะ
วันนี้ก็เกือบเต็มครับวันนี้แต่พรุ่งนี้เบาลงไปนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจะเห็นว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาร่วมมือกันกับภาครัฐนะคะที่จะมีจัดโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวให้ได้เห็นกันอย่างเช่นโครงการปักหมุด Hidden Wow ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยค่ะอยากให้คุณวสันต์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวหรือว่าส่งเสริมผู้ประกอบการด้านโรงแรมที่พักอย่างไรบ้างอะค่ะ
ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเขาชูประเด็นตลอดตลอดปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยคือสายสายบุญสายศรัทธาสายมู นะครับเพราะว่าวัดวาอารามเนี่ยใหญ่ๆเยอะแล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
อืม
คนทั่วไปนิยมมาส่วนเพชรบุรีเนี่ย บังเอิญเป็น ฮัลโหล
ค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ครับบังเอิญเป็นเมืองเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหาร
ค่ะ
ของยูเนสโกและ
ค่ะ อืม
มรดกโลกทางธรรมชาติของแก่งกระจาน ก็ ผู้ที่อยู่เป็นครอบครัวใกล้กรุงเทพจะมากันแล้วก็ต่อไปด้วยหัวหิน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะระยะทางใกล้กรุงเทพครับ
อืม
ค่ะ
หัวหินนี่ มุ่งไปทางปราณบุรี ก็ เยอะแต่ถ้าไปสายใต้เลยอ่ะ ใช้เวลา สี่ห้าวันเนี่ยเขาไปถึงภูเก็ตเลยนะครับที่เป็นครอบครัวมา มารถกันขับรถมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ คุณวสันต์คะสำหรับเป้าหมายนะคะ ในช่วงเวลานี้เราก็ก้าวเข้าสู่ครึ่งหลังของปีแล้วเนี่ยค่ะ ภาพรวมการท่องเที่ยวสำหรับในพื้นที่ภาคตะวันตกเองมีเป้าสำคัญสำหรับปีนี้อย่างไรคะ แล้วก็ผ่านมาครึ่งทางของปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราต้องมีการกระตุ้นหรือว่าเพิ่มเติมในส่วนไหนเพื่อที่จะให้จำนวนของนักท่องเที่ยวแล้วก็เม็ดเงินที่จะได้เป็นไปตามเป้าบ้างค่ะ
คือตอนนี้ภาคเอกชนเป็นห่วงเรื่อง สถานภาพทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
ไอ้การส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ย งบประมาณการส่งเสริมการจัดกิจกรรมอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ย มันจะจำกัดอยู่แค่เดือนกันยายน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เราก็อยากให้เร่งได้รัฐบาลนะครับที่มุ่งส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ ก็ภาคเอกชนนะครับเราก็หวังไว้เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ปลายปีนี้เนี่ยมันเป็นไฮซีซั่นที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มยุโรปแล้วก็กลุ่มสแกนดิเนเวีย
ค่ะ
มา long stay
ค่ะ
ก็น่าจะโอเคครับมาตั้งแต่พฤศจิกาไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับพวกนี้มาอยู่ยาวครับ สองสามอาทิตย์ แล้วก็หมุนเวียนสลับกันมาแต่เรายังยังดูอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานภาพของเราเนี่ยโดยเฉพาะททท.ที่จะต้องมุ่งตลาดเราเราก็ต้องพยายามที่จะทำโปรโมชั่นนะครับสำหรับกลุ่มโรงแรมเนี่ยเรา direct โดยตรงทางทางด้านการสื่อสารทางด้านไอทีอยู่แล้วทางด้าน
ค่ะ
ทางด้านตลาดการสื่อสารเนี่ยเรามุ่งประเด็นตรงไปอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ นั่นหมายความว่าผู้ประกอบการนี่แม้ว่าตอนณในช่วงเวลานี้เนี่ยค่ะยังไม่ได้เข้าสู่ช่วง High Season เป็นช่วง Green Season ของหลายพื้นที่อยู่เนี่ยในส่วนของเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นี่คืออยากจะได้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยไหมคะในส่วนของการที่จะเพิ่มยอดของการจองที่พักในในพื้นที่อะค่ะ
ตอนนี้เรามุ่งตลาดคนไทยครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ตลาดครอบครัวเป็นหลัก ก็ยังอาศัยตลาดศึกษาดูงานของภาคท้องถิ่นภูมิภาคต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลาดที่มาดูโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงตลาดประชุมสัมมนาที่คาดว่าภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ก็คงจะพอช่วยกระเตื้องได้บ้าง
ค่ะ
อืม
ได้ค่ะวันนี้ค่ะ
พอตุลาพฤศจิกาเนี่ยเราเราทำตลาดต่างประเทศโดยตรงเลย
ค่ะ
ติดต่อเอเย่นทัวร์โดยตรงเลยครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณข้อมูลจากคุณวสันต์มากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ